สวัสดีครับ ผมติวเตอร์กากครับ วันนี้ก็จะมาทำ rig นะฮะ rig กับ Model ของเรานะฮะ นะครับเราสังเกต rig เพื่อ การทำ ผิววัตถุครับ ผมจะพูดยังไงผิววัตถุที่มันจะ พอเดินแล้วมันจะไม่มีการ ดึงกันนะ พื้นผิวตรงนี้ มันจะไม่มีการแหลม ผมไม่ค่อยได้ใช้ก็ลืมๆเหมือนกัน นะดูที่ขานะครับ นะเนี่ยมัน เกิดจากการทำ muscle คือกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อของเขา ยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะฮะ มีอย่างนะครับ ที่ผมอยากจะบอกว่า ผมหาอยู่ตั้งนานว่าทำไม แอนิเมชันผมเนี่ยมันวิ่งเร็ว ว่าหาแก้อยู่ตั้งนานนะ มันเร็วไป วิธีปรับให้ช้าก็คือมาตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่า time configuration แล้วมาที่1:4แล้วแต่เราจะเลือกนะตรง speed แค่นี้เอง จบ เตือนความจำกันนะฮะ ส่วนตรง muscle ตรงนี้นะฮะ มันก็ไม่ยากครับ muscle ก็มาที่คลิกไปที่ตัวนี้แล้วก็ไปที่ skin เห็นไหม เมื่อได้ skin แล้วเราดูสังเกตว่าตัวเนี้ย มันมีอะไรแปลกๆขึ้นมา ก็ลองขยาย นะให้มันวัตถุมันกลืน ดูดกลับ แล้วก็ลองมาเทสดู ว่ามีส่วนไหนที่มันบกพร่องบ้าง ลองดูนะก็ดูตามจุดตรงนี้นะ จุดตรงนี้จะแปลกๆก็ ลดมันลงมา บางส่วนมันใหญ่ไปแล้วก็ลด ให้มันเล็กลง ก็ลองปรับดูนะว่ามันจะ ไปกันได้ไหม ก็ลองให้มันเดินดู จริงบางส่วน มัน เรียกว่าอะไร ก็ลองทำดูนะ ว่ามัน จะได้แบบไหน นี่คือวิธีคร่าวๆนะ ถ้าไม่ทำก็มาคลิกที่ skin อีกทีแล้วก็มาดู สังเกตนะตรงช่วงขาท่อนล่างจะโอเคนะแต่ผมสังเกต ท่อนบนจะ แปลกๆอยู่ บางครั้งถ้าวัตถุ ผิวหนังของเขาอะครับมันเบียดกันเกินไปในการเคลื่อนที่ ตรงนี้ ผมก็อาจจะมีแนวขี้ทางก็ สังเกตตรงนี้ ว่าเราจะสามารถ เคลื่อนออกมาอีกได้ไหม ตรงนี้นะฮะ ก็ลองบิดดู ผมรู้นะให้ไดโนเสาร์เดินขาถ่างก็ ให้พอสวยงามอะแต่มันก็ต้องขาถ่างอยู่แล้วใช่ไหมไดโนเสาร์ไม่รู้ <laughs> แต่ผมว่ามันต้องเป็นไดโนเสาร์ที่ต้องเดินขาถ่าง หรือเปล่า ก็น่าจะโอเค นะก็ลองปรับดูนะตรงนี้ก็มาเป็นทริคให้ดู วิธี การแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร แล้วลองปรับดู จูราสสิก โอเคครับ สวัสดีครับ